รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนสระแก้ว วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวกฤษณาโสภี ครูชำนาญการพิเศษ และบุคลากรหน่วยฝึกและพัฒนาอาชีพ โครงการทับทิมสยาม ศูนย์สอง ประชุมวางแผนการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสำรวจพื้นที่เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาต่อไป ณ หน่วยฝึกและพัฒนาอาชีพ โครงการทับทิมสยาม ศูนย์สอง ตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวประภาพรสุพรรณ รองผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมประชุมผู้บริหารข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สกรประจำจังหวัดสระแก้ว ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชั้นสอง ที่ว่าการอำเภอตาพระยา อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวประภาพรสุพรรณ รองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมศึกษาดูงาน การจัดกิจกรรมของพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อนำมาพัฒนาและปรับใช้กับการดำเนินงานของศูนย์ฝึก ทั้งในมิติการจัดการเรียนรู้ มิติของการบริหารจัดการแหล่งเรียนรู้ โดยเฉพาะการส่งเสริมการเรียนรู้ของคนในชุมชน ตลอดจนการเป็นต้นแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และพัฒนาทักษะอาชีพที่มีคุณภาพในการขับเคลื่อนงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ สำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์การมหาชน จังหวัดปทุมธานี วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าราชการครูและครูอาสาสมัคร เข้าร่วมกิจกรรมส่งความสุขให้น้อง ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยส่งมอบของให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร และบริเวณชายแดน ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน พีรยานุเคราะห์หนึ่ง ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวประภาพรสุพรรณ รองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมสาธิตอาชีพ กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และกิจกรรมนันทนาการ แจกรางวัลให้แก่เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรม ณ กองบินสาม ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวประภาพรสุพรรณ รองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยนางสาวสมใจวรรณประโพ นักวิเคราะห์นโยบายและแผน เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทาง การจัดทำแผน การใช้จ่ายเงิน งบประมาณ รายจ่ายประจำปี งบประมาณ พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมประชาร่วมใจ สำนักงานสกร ประจำจังหวัดสระแก้ว วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าราชการและพนักงานราชการ เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมปางสีดา ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว ในวันเดียวกัน นางเพ็ญศรีศรีวิไลเลิศ ครูอาสาสมัครและนางสาวสมใจวรรณประโพ นักวิเคราะห์นโยบายและแผน เข้าร่วมโปรแกรมอบรมองค์กรสร้างชาติ ครั้งที่ เจ็ดถึงแปด โครงการการพัฒนาองค์กรเพื่อการสร้างชาติรุ่นที่ หก สถาบันการสร้างชาติ หัวข้อวิถีผู้นำ คนดี คนเก่ง คนกล้า ผ่านระบบซูม วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวประภาพรสุพรรณ รองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมพิธีเปิดกีฬาเสมาเมืองสระแก้ว หกแปด กีฬาสานสัมพันธ์ครูเมืองสระแก้ว มิตรภาพยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะ เนื่องในวันครูประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ครูเมืองสระแก้ว ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว และสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวประภาพรสุพรรณ รองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านคุณธรรม จริยธรรม และยกย่องเชิดชูเกียรติ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา งานวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสระแก้ว วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าราชการและพนักงานราชการ เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ พ่อขุนรามคำแหง มหาราช ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล และพิธีวางพานพุ่ม ดอกไม้ ถวายราชสักการะ ณ ห้องประชุมปางสีดา ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าราชการและพนักงานราชการ เข้าร่วมพิธีราชสักการะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันยุทธหัตถี ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล พิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และถวายราชสดุดี ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรศูนย์ฝึกสระแก้ว ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ เรื่องการดำเนินงานเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ และการฝึกปฏิบัติในฐานการเรียนรู้ต่างๆ ตามโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่ เสริมพลังต้านยาเสพติดจังหวัดสระแก้ว รุ่นที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสระแก้ว ณ ศูนย์ฝึกสระแก้ว วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวประภาพรสุพรรณรองผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมพิธีเปิดมหกรรมวิชาการเรียนดีมีอาชีพ โครงการเปิดโลกทัศน์การเรียนรู้สกรประจำจังหวัดสระแก้ว ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ฝึกสระแก้ว วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าที่เรือตรีอิทธาพรเฉลิมพงศ์ ครูอาสาสมัคร และบุคลากรหน่วยฝึกและพัฒนาอาชีพโครงการทับทิมสยาม ศูนย์สอง เข้าร่วมพิธีเปิดงาน มหัศจรรย์นวดสมุนไพรไทยใส่ใจสุขภาพ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านทับทิมสยาม ศูนย์ห้า อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ววันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวประภาพรสุพรรณ รองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมประชุมประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อชี้แจงข้อราชการ แนวทางการปฏิบัติงาน และร่วมกันสรุปผลการปฏิบัติงานของเดือนที่ผ่านมาร่วมกัน ณ ห้องประชุมทับทิม ศูนย์ฝึกสระแก้วในวันเดียวกัน นางสาวสมใจวรรณประโพ นักวิเคราะห์นโยบายและแผน เข้าร่วมการอบรมโครงการฝึกอบรมให้ความรู้แก่คณะกรรมการ ประจำหน่วยเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้ง ประจำอำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เทศบาลตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวมนัสนันพร สนิมค้ำ นักจัดการงานทั่วไป เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ แนะนำแนวทางการขออนุญาต ใช้งานและการเชื่อมต่อ ระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล Digital ไอ ดี ครั้งที่ หนึ่ง รูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวชนทิชาไวยกสิกรรม นักวิชาการพัสดุ เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตร ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบ และหนังสือเวียนต่างๆที่เกี่ยวข้องสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุของหน่วยงานของรัฐในส่วนภูมิภาคผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Zoom Meeting และในวันเดียวกันนางสาวกฤษณาโสภีครูชำนาญการพิเศษเข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรในโอกาสงานพิธีมงคลทำบุญขึ้นสำนักงานใหม่ณ สกร ระดับอำเภอเขาฉกรรจ์บ้านลุมมะค่าหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว จบการรายงานขอขอบคุณค่ะ